เวลาเราได้ยินชื่อ softbank เนี่ยนะคะ ภาพในหัวของคนส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นกองทุนยักษ์ใหญ่ ที่แบบทุ่มเงินมหาศาลให้สตาร์ทอัพทั่วโลก
ใช่ครับ
แต่ว่าจริง ๆ แล้วเบื้องหลังชื่อที่คุ้นเคยนี้ มันมีเรื่องราวการลงทุนที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็แตกต่างกันสุดขั้ว2เรื่องซ้อนกันอยู่ค่ะ เรื่องหนึ่งคือ softbank Corp อันนี้เป็นบริษัทโทรคมนาคมของญี่ปุ่นที่กำลังวางรากฐานดิจิทัลให้ประเทศแบบใจเย็นแล้วก็เป็นระบบมาก ๆ ส่วนอีกเรื่องก็คือ SoftBank Group Corp ซึ่งเป็นบริษัทแม่ที่กำลังเดิมพันครั้งประวัติศาสตร์ เพื่อสร้างอนาคตของปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI นั่นเองค่ะ
ใช่เลยครับ แล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกจากรายงานผลประกอบการ แล้วก็บันทึกการประชุมนักลงทุนของทั้ง 2 บริษัทนี้เลย เพื่อให้เห็นภาพที่มันซ้อนกันอยู่นี่ให้ชัดขึ้นว่า เอ๊ะ ภายใต้ชื่อ softbank เดียวกันทำไมถึงมีกลยุทธ์ที่ดูเหมือนจะต่างกันราวฟ้ากับเหวเลย แล้วการเดิมพันของทั้งสองบริษัทนี้ มันจะส่งผลกระทบต่อโลกเทคโนโลยีในอนาคตของเรายังไงบ้าง
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่บริษัทลูกก่อนเลยดีกว่า
ก่อนอื่นเลย ถ้าชอบคลิปนี้ ผมฝากกดไลค์และกด subscribe ช่อง Stocksboy ไปด้วยนะครับ เพราะนี่คือแรงใจสำคัญที่ทำให้ผมทำคลิปใหม่ๆ ข้อมูลอัดแน่นแบบนี้ต่อไปครับ
ใช่ค่ะ และมันก็ยังช่วยให้เพื่อนๆ คนอื่นได้เห็นคลิปที่มีประโยชน์แบบนี้มากขึ้นด้วยค่ะ
softbank Corp ที่ดูจะสุขุมกว่า ผลประกอบการไตรมาสล่าสุดของเขานี่น่าประทับใจมากเลยนะคะทำรายได้ไป 3.4 ล้านล้านเยน
โอ้โห
กำไรอีก 6 แสนกว่าล้านเยน สูงสุดเป็นประวัติการณ์เลย แถมยังโตทุกกลุ่มธุรกิจด้วย แต่ตัวเลขพวกนี้อาจจะยังไม่น่าตื่นเต้นเท่ากับสิ่งที่เขาเอาเงินไปทำต่อนะคะ
ถูกต้องเลยครับ เพราะนี่คือหัวใจของกลยุทธ์ที่เขาเรียกว่า Beyond Carrier หรือก็คือการก้าวข้ามการเป็นแค่ผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือแบบที่เราคุ้นเคยกัน SoftBank Corp เขากำลังมองว่าธุรกิจโทรคมนาคมที่แข็งแกร่งของเขาเนี่ยเป็นเหมือนเครื่องปั๊มเงินสด
อืม
เพื่อนำไปสร้างสิ่งที่มันใหญ่กว่านั้น นั่นก็คือโครงสร้างพื้นฐานสังคมยุคถัดไปของญี่ปุ่น ซึ่งแน่นอนว่ามี AI เป็นศูนย์กลางครับ
พอพูดถึงโครงสร้างพื้นฐานดิฉันก็นึกถึงถนนหนทางไฟฟ้าประปาอะไรแบบนั้นไปเลย
ครับ
แต่นี่คือโครงสร้างพื้นฐานสำหรับ AI โดยเฉพาะเลย จากเอกสารที่เราได้มา เขาประกาศทุ่มงบประมาณก้อนแรกไปแล้วกว่า 257,000 ล้านเยน เพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานคอมพิวเตอร์สำหรับ AI เออมันคืออะไรคะ พอจะอธิบายให้เห็นภาพง่าย ๆ ได้ไหม
พูดง่ายๆก็คือ เขากำลังสร้าง Data Center หรือว่าศูนย์ข้อมูลสำหรับประมวลผล AI ที่ทรงพลังแล้วก็ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นเลยครับ
อ๋อ
เขามีแผนจะสร้างหลายแห่งทั่วประเทศเลย ทั้งที่ฟูชุ ชิราคาวะ แล้วก็ซาไก แต่สิ่งที่ทำให้มันพิเศษกว่าแค่การสร้างตึกเก็บเซิร์ฟเวอร์ คือแนวคิดที่อยู่เบื้องหลังนี่แหละครับ
แนวคิดที่ว่านั่นคืออะไรเหรอคะ
คือแนวคิดที่เรียกว่า Sovereign Cloud plus Sovereign AI ครับคำว่า sovereign เนี่ยแปลว่าอธิปไตยหรือความเป็นอิสระ
เดี๋ยวสิคะคำว่า sovereign AI นี่มันฟังดูความหมายใหญ่กว่าแค่การสร้าง data center เยอะเลยนะ มันเหมือนกับการประกาศเอกราชทางดิจิทัลเลยหรือเปล่าคะ คือญี่ปุ่นกำลังจะบอกว่า ต่อไปนี้เรื่อง AI เราจะไม่พึ่งเทคโนโลยีอเมริกาหรือจีนเป็นหลัก แต่เราจะสร้างอนาคตด้วยเทคโนโลยีของเราเองแบบนั้นเลยไหม
ตีความได้แบบนั้นเลยครับ
โห
นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าญี่ปุ่นต้องการมีอำนาจในการควบคุมข้อมูลและเทคโนโลยี AI ของตัวเอง เพื่อความมั่นคงของชาติ แล้วก็เพื่อสร้างความได้เปรียบทางเศรษฐกิจในระยะยาว มันคือการเดิมพันระดับประเทศที่มี SoftBank Corp เป็นหัวหอกสำคัญเลยครับ
โห พอเข้าใจแบบนี้แล้วสเกลมันใหญ่ขึ้นทันทีเลยนะคะ แล้วโปรเจกต์ระดับชาตินี่เขาจะทำคนเดียวไหวเหรอคะ หรือว่ามีการดึงพันธมิตรเข้ามาช่วย
แน่นอนว่าเขาไม่ได้ทำคนเดียวครับ นี่คือส่วนที่น่าสนใจมาก เพราะว่ารายชื่อ partner ที่เขาดึงเข้ามาแต่ละรายนี่ คือเบอร์ต้นๆของโลกทั้งนั้นเลย เริ่มจาก Oracle ที่มาร่วมมือกันพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานคลาวด์
Oracle Alloy ที่เขาพูดถึงในรายงานใช่ไหมคะ มันคืออะไรกันแน่
ใช่ครับ Oracle Alloy พูดให้เข้าใจง่ายที่สุดนะ มันคือโปรแกรมที่ทำให้ SoftBank สามารถเอาเทคโนโลยีคลาวด์ระดับโลกของ Oracle เนี่ยมาสร้างเป็นบริการคลาวด์ภายใต้แบรนด์ของตัวเองได้เลย
อ๋อ
เหมือนกับเป็นโรงงานรับจ้างผลิตหรือ OEM ในโลกคลาวด์นะครับทำให้ SoftBank มีทั้งเทคโนโลยีที่แข็งแกร่ง แล้วก็สามารถควบคุมบริการทุกอย่างได้เอง ตอบโจทย์เรื่อง Sovereign Cloud ได้พอดีเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนได้ทั้งเทคโนโลยีและความเป็นเจ้าของไปพร้อมๆกันเลย แล้ว partner รายอื่นล่ะคะ
รายถัดมาก็ขาดไม่ได้เลย นั่นคือ NVIDIA ซึ่งแน่นอนว่ามาในฐานะผู้จัดหา GPU Server ที่เปรียบเสมือนหัวใจและมันสมองของการประมวลผล AI ทั้งหมด
อืม
คือยุคนี้ถ้าจะสร้าง AI Data Center ก็ต้องมี NVIDIA อยู่แล้วครับ แต่ที่น่าจับตาที่สุดคือการจับมือกับ OpenAI ครับ
นี่สิคะที่รอฟังอยู่ เพราะดูเหมือนทุกคนอยากจะร่วมงานกับ OpenAI ทั้งนั้นเลย แล้วความร่วมมือของเขามีรูปแบบยังไงคะ
เขาไม่ได้แค่ซื้อบริการมาใช้นะครับ แต่ตั้งบริษัทร่วมทุนขึ้นมาใหม่เลย ชื่อว่า SBOAI Japan เพื่อให้บริการเทคโนโลยีที่เรียกว่า Crystal Intelligence โดยเฉพาะสำหรับลูกค้าองค์กรในญี่ปุ่น
Crystal Intelligence ชื่อเท่มากเลยแต่มันคืออะไรคะ คือ GPT-5 เวอร์ชันญี่ปุ่นเหรอ
ยังไม่มีรายละเอียดชัดเจนขนาดนั้นครับ แต่ถ้าให้วิเคราะห์นะ มันคือการนำโมเดลพื้นฐานที่ทรงพลังของ OpenAI มาปรับจูนให้เข้ากับบริบทของญี่ปุ่นโดยเฉพาะเลย
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความแตกต่างทางภาษา วัฒนธรรม ความต้องการของภาคธุรกิจที่เฉพาะทาง หรืออาจจะรวมถึงเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลที่เข้มงวดกว่าเดิม เพื่อให้องค์กรใหญ่ ๆ ในญี่ปุ่นเนี่ยกล้าที่จะนำ AI ไปใช้งานจริงจังมากขึ้น
แสดงว่า SoftBank Corp กำลังจะกลายเป็นผู้จัดจำหน่ายเทคโนโลยีของ OpenAI อย่างเป็นทางการในญี่ปุ่น แต่ในขณะเดียวกันเขาก็พัฒนาเทคโนโลยีของตัวเองด้วยใช่ไหมคะ เห็นในรายงานมีพูดถึง LLM ที่ชื่อ Sarashina ด้วย
ประเด็นนี้เฉียบมากครับ เพราะมันแสดงให้เห็นถึงกลยุทธ์ที่ลึกซึ้งของเขา คือการเป็น partner กับ OpenAI ทำให้เขามีเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในตลาดมานำเสนอให้ลูกค้าได้ทันที แต่การซุ่มพัฒนา LLM หรือ Large Language Model ของตัวเองที่ชื่อ Sarashina ไปพร้อม ๆ กันเนี่ย ก็เหมือนเป็นการซื้อประกันอนาคต
ประกันอนาคตยังไงคะ
ก็เพื่อที่จะได้ไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีของใครคนใดคนหนึ่งมากเกินไป หรือที่เรียกว่า vendor lock-in และที่สำคัญกว่านั้น การมี LLM ของตัวเองที่สร้างโดยคนญี่ปุ่น เพื่อคนญี่ปุ่น มันจะทำให้เข้าใจความละเอียดอ่อนทางภาษาและวัฒนธรรมได้ดีกว่าในระยะยาว
อืม จริงด้วยค่ะ
แถมยังเป็นการสร้างองค์ความรู้และก็บุคลากรด้าน AI ภายในประเทศด้วย เขายังมีโครงการ AI Foundation for Startups เพื่อสนับสนุนและสร้างระบบนิเวศ AI ในประเทศให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีกด้วยครับ
ภาพมันชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ SoftBank Corp กำลังทำหน้าที่เหมือนการรถไฟแห่งประเทศญี่ปุ่นในยุคดิจิตอลเลยนะ คือค่อยๆ วางรางรถไฟที่แข็งแรงและเป็นระบบสำหรับอนาคต AI ของทั้งประเทศ
ใช่ครับ
โดยใช้กำไรมหาศาลจากธุรกิจมือถือ มาเป็นทุนในการสร้างทุกอย่างตั้งแต่ฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ ไปจนถึงการสนับสนุนคนรุ่นใหม่ เป็นภาพที่มั่นคงแล้วก็ชัดเจนมากเลยค่ะ
ใช่ครับ เป็นการเดินเกมที่สุขุมแล้วก็มองการไกลมากๆ
เอาละค่ะ ภาพของ SoftBank Corp ที่กำลังวางรากฐานอย่างมั่นคงในญี่ปุ่นนี่มันชัดเจนมากเลยนะ แต่มันก็ทำให้อดสงสัยไม่ได้ว่า แล้วบริษัทแม่อย่าง SoftBank Group ที่มีชื่อเสียงเรื่องการเดิมพันแบบบ้าคลั่งเสี่ยงสุดตัวล่ะคะ เขากำลังคิดอะไรอยู่ มันคงไม่ใช่แค่การวางรางรถไฟที่ดูปลอดภัยแบบนี้แน่ๆ
คุณพูดถูกเลยครับ วิสัยทัศน์ของบริษัทแม่หรือ SBG เนี่ย เหมือนหลุดออกมาจากอีกโลกหนึ่งเลย ถ้า SoftBank Corp กำลังวางรางรถไฟอย่างเป็นระบบ SoftBank Group ก็กำลังพยายามสร้างรถไฟแห่งอนาคตที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน ด้วยแนวคิดที่พวกเขาเรียกว่า Physical AI ครับ
Physical AI หรือ AI ที่มีตัวตนจับต้องได้ ฟังดูเหมือนในหนังไซไฟเลยนะคะ มันหมายความว่ายังไงกันแน่
จากคำอธิบายของ CFO ในที่ประชุมนักลงทุนนะ มันคือการนำ AI ที่เราคุ้นเคยกันในโลกดิจิตอลเนี่ย ออกมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงครับ โดยการผสมผสาน AI เข้ากับ 2 สิ่งสำคัญ คือหุ่นยนต์ หรือ Robotics แล้วก็การขับเคลื่อนอัตโนมัติ หรือ Mobility
เป้าหมายก็คือเพื่อให้ AI สามารถทำงาน มีปฏิสัมพันธ์ แล้วก็เคลื่อนไหวได้ในโลกจริง ไม่ใช่แค่ตอบคำถามเราอยู่บนหน้าจออีกต่อไป
พอจะนึกภาพตามได้นะครับ แต่ก็ยังดูเป็นนามธรรมอยู่ดี พอจะมีตัวอย่างการลงทุนที่เป็นรูปธรรม ให้เห็นภาพชัดขึ้นไหมครับ ว่าเขากำลังประกอบร่างสิ่งนี้ขึ้นมายังไง
มีแน่นอนครับ และเป็นการลงทุนที่สะเทือนวงการเลยทีเดียว เริ่มจากส่วนของร่างกายก่อนเลย เมื่อไม่นานมานี้ SBG ได้เข้าซื้อกิจการ ABB Robotics บริษัทผู้ผลิตหุ่นยนต์สำหรับอุตสาหกรรมที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลก ด้วยมูลค่าสูงถึง 8 แสนล้านเยนครับ
8 แสนล้านเยน นี่มันประมาณ 5,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะ นี่ไม่ใช่แค่การลงทุนแล้วนะครับ นี่มันคือการซื้อร่างกายสำเร็จรูปให้ AI เลยชัดๆ เหมือนในหนังที่สร้างหุ่นยนต์ขึ้นมารอให้ AI เข้าไปควบคุมเลย ใช่เลยครับ มันคือการซื้อร่างกายที่มีความสามารถสูง และพร้อมใช้งานในโรงงานอุตสาหกรรมทั่วโลกมาอยู่ในมือ ทีนี้มาดูส่วนของขาหรือการเคลื่อนไหวกันบ้าง เขาก็ไปลงทุนในบริษัทพัฒนาระบบขับขี่อัตโนมัติอย่าง Wayve และ Nuro
Wayve นี่ ดิฉันเคยได้ยินชื่ออยู่ค่ะ เหมือนจะมีเทคโนโลยีที่น่าสนใจมาก
ใช่ครับ และจุดนี้สำคัญมาก บริษัทรถยนต์ไร้คนขับส่วนใหญ่เนี่ยต้องสร้างแผนที่สามมิติความละเอียดสูงของทุกถนน ซึ่งมันแพงและใช้เวลามหาศาล
อ๋อ
เหมือนต้องส่งคนไปวัดทุกซอกทุกมุมของเมืองก่อนรถจะวิ่งได้ แต่เทคโนโลยีของ Wayve เหมือนการสอน AI ให้มองเห็นและเข้าใจถนนเหมือนมนุษย์ทำให้มันไปที่ไหนก็ได้ที่ยังไม่เคยไปมาก่อน นี่คือการเดิมพันที่ฉลาดกว่า ไม่ใช่แค่ขยันกว่าครับ
อืม
มันทำให้เทคโนโลยีนี้ขยายไปใช้ที่ไหนก็ได้ในโลกได้เร็วกว่าคู่แข่งมหาศาลเลย ส่วน Nuro ก็กำลังพัฒนารถแท็กซี่หุ่นยนต์ร่วมกับ Uber ซึ่งก็คือการทำให้ AI เคลื่อนที่ไปในเมืองได้จริง ๆ
โอเค พอเห็นภาพแล้วค่ะ เรามีร่างกายคือ ABB Robotics มีขาคือ Wayve กับ Nuro แล้วส่วนที่สำคัญที่สุดอย่างสมองที่จะมาควบคุมทั้งหมดนี้ล่ะคะ อย่าบอกนะว่า
ถูกต้องครับ สมองของวิสัยทัศน์นี้ก็คือการลงทุนมหาศาลใน OpenAI นั่นเอง นี่คือจิ๊กซอว์ชิ้นที่สำคัญที่สุด และเป็นตัวเปลี่ยนเกมเลยครับ การที่มูลค่าประเมินของ OpenAI พุ่งสูงขึ้นกว่า 14,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในรอบล่าสุด คือปัจจัยหลักที่ทำให้ SoftBank Group มีกำไรสุทธิสูงเป็นประวัติการณ์ถึง 2.9 ล้านล้านเยนในครึ่งปีแรก
โอ้โห
ปัจจุบัน SBG ถือหุ้นใน OpenAI อยู่ประมาณ 11%ครับ นี่คือการเดิมพันครั้งใหญ่ที่ให้ผลตอบแทนมหาศาล และเป็นแหล่งพลังสมองให้กับวิสัยทัศน์ Physical AI ทั้งหมดเลย
สุดยอดเลย โอเค สมองคือ OpenAI ร่างกายคือ ABB Robotics แต่หุ่นยนต์มันจะทำงานได้ยังไง ถ้าไม่มีระบบประสาทที่เชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกันล่ะคะ ในพอร์ตการลงทุนของเขา มีอะไรที่พอจะทำหน้าที่นั้นได้บ้าง
นั่นเป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากครับ ระบบประสาทที่เชื่อมต่อสมองและร่างกายเข้าด้วยกัน ก็คือ ARM บริษัทออกแบบชิปที่ SoftBank Group ถือหุ้นใหญ่อยู่
อ๋อ ARM นี่เอง
ใช่ครับ ชิปของ ARM เปรียบเสมือนระบบประสาทขนาดเล็ก ที่ฝังอยู่ในอุปกรณ์แทบทุกชนิดบนโลกใบนี้ ตั้งแต่สมาร์ทโฟนที่เราใช้ไปจนถึงเซิร์ฟเวอร์ใน Data Center และแน่นอนว่ารวมถึงในหุ่นยนต์ และรถยนต์ไร้คนขับด้วย มันคือสถาปัตยกรรมพื้นฐานที่ทำให้อุปกรณ์ทั้งหมด สื่อสารและทำงานร่วมกันได้ครับ
โห พอฟังแบบนี้แล้วมันเหมือนกับการต่อจิ๊กซอว์ภาพใหญ่เลยนะคะ เขากำลังสร้างระบบนิเวศของ AI ที่ควบคุมตั้งแต่การออกแบบชิปที่เป็นรากฐาน ไปจนถึงสมอง AI ที่ฉลาดที่สุด และร่างกายหุ่นยนต์ที่ใช้งานได้จริง เป็นการมองภาพที่ครบวงจรและน่ากลัวมาก แต่ทั้งสมอง ทั้งร่างกาย ทั้งระบบประสาท ทั้งหมดนี้ต้องใช้พลังงานมหาศาลแน่ ๆ แหล่งพลังงานของวิสัยทัศน์นี้มาจากไหนคะ
นั่นคือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ใหญ่และทะเยอทะยานที่สุดครับ แหล่งพลังงานที่ว่านี้ก็คือ Project Stargate โครงการพัฒนา Data Center ขนาดยักษ์ที่ทำร่วมกับ OpenAI และ Oracle ด้วยงบประมาณที่คาดการณ์กันว่าอาจสูงถึง 5 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐครับ
เดี๋ยวนะคะ ขอตัวเลขอีกทีนะ5แสนล้านดอลลาร์เหรอคะ
ใช่ครับ
นั่นมันมากกว่า GDP ของประเทศไทยทั้งประเทศอีกนะ ตัวเลขนี้มันจริงเหรอคะ หรือเป็นแค่การคาดการณ์แบบสุดโต่ง มันฟังดูเหมือนโครงการในหนังไซไฟมากกว่าเรื่องจริงอีกค่ะ
ตัวเลขนี้ยังเป็นการคาดการณ์จากสื่ออยู่นะครับ แต่ก็แสดงให้เห็นถึงสเกลของสิ่งที่เขาคิดจะทำ มันคือการสร้างแหล่งพลังในการประมวลผลที่ใหญ่พอ จะทำให้วิสัยทัศน์ Physical AI ทั้งหมดนี้เป็นจริงขึ้นมาได้ เป็นเหมือนการสร้างโรงไฟฟ้าปรมาณูสำหรับโลก AI เลยทีเดียว
เหลือเชื่อจริง ๆ พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยค่ะว่ามันเป็นการวางแผนที่ยิ่งใหญ่และเชื่อมโยงกันหมดเลย แต่คำถามสำคัญคือ เขามีเงินทุนมหาศาลขนาดนั้นมาจากไหนกัน การลงทุนแต่ละอย่างมันใหญ่เกินกว่าที่บริษัททั่วไปจะทำได้เลยค่ะ
จากรายงานผลประกอบการล่าสุด แสดงให้เห็นว่าสถานะทางการเงินของ SoftBank Group แข็งแกร่งมากครับ เขามีมูลค่าสินทรัพย์สุทธิ หรือ Net Asset Value NAV สูงถึง 33.3 ล้านล้านเยน และมีอัตราส่วนหนี้สินต่อมูลค่าสินทรัพย์ หรือ LTV อยู่ที่เพียง 16.5%เท่านั้นเอง
16.5%นี่ถือว่าต่ำมากใช่ไหมคะ พอจะมีอะไรเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆไหมคะ
แน่นอนครับ ลองนึกภาพว่าคุณมีคฤหาสน์หลังใหญ่มูลค่า 100 ล้านบาท แต่คุณมีหนี้จำนองติดอยู่แค่ 16 ล้าน5แสนบาทเท่านั้น
อ๋อ
นั่นหมายความว่าคุณมีสินทรัพย์เหลืออีกมหาศาล และมีศักยภาพที่จะไปกู้เงินเพิ่มเพื่อลงทุนได้อีกเยอะมาก โดยที่ยังไม่เสี่ยงเกินไป สถานะของ SoftBank Group ก็เป็นแบบนั้นเลยครับ คือเขายังมีกระสุนเหลืออีกเพียบที่จะสนับสนุนการลงทุนครั้งใหญ่นี้ต่อไปได้อีกนาน
ภาพชัดเจนมากค่ะ พอฟังทั้งหมดแล้วก็สรุปได้เป็น 2 เรื่องราวที่ดำเนินไปพร้อมกัน แต่มีเป้าหมายที่สอดคล้องกัน คือ SoftBank Corp กำลังทำหน้าที่สร้างรางรถไฟสำหรับอนาคต AI ของญี่ปุ่นอย่างเป็นระบบและมั่นคง ในขณะที่บริษัทแม่อย่าง SoftBank Group กำลังเดิมพันครั้งใหญ่ในระดับโลก เพื่อสร้างรถไฟขบวนใหม่ที่ชื่อว่า Physical AI ขึ้นมาเองเลย
ใช่ครับ และสิ่งที่น่าสนใจ คือการลงทุนระดับองค์กรเหล่านี้ ไม่ใช่แค่ตัวเลขในรายงานผลประกอบการนะ แต่มันกำลังกำหนดทิศทางของเทคโนโลยีที่เราทุกคนจะได้สัมผัสในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ตั้งแต่บริการคลาวด์ที่บริษัทต่างๆ ใช้งาน ไปจนถึงหุ่นยนต์ที่อาจจะมาส่งของให้เราที่บ้านในอนาคต มันคือการเปลี่ยนแปลงที่กำลังก่อตัวขึ้น และจะส่งผลกระทบในวงกว้างมากๆครับ
ฟังดูเป็นแผนที่ยิ่งใหญ่และสมบูรณ์แบบมากเลยนะคะ แต่ในขณะเดียวกัน ดิฉันก็รู้สึกว่ามันดูเปราะบางเหมือนกัน เพราะมันต้องพึ่งพาบริษัทหลายแห่งที่ไม่ได้อยู่ใต้การควบคุมของเขา100%โดยเฉพาะตัวหลักอย่าง OpenAI เนี่ย ถ้าวันหนึ่งเกิดมีความขัดแย้งภายในองค์กรเหมือนที่เคยเกิดขึ้นกับแซมออลแมนอีกรอบ แผนทั้งหมดนี้ไม่พังไปด้วยเหรอคะ
นั่นคือคำถามสำคัญมูลค่าหลายล้านล้านเยนเลยครับ และก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปขบคิดกันต่อ ในเมื่อกลยุทธ์ของ SoftBank Group คือการนำบริษัทอิสระที่เก่งที่สุดในแต่ละด้าน มาประกอบร่างกันเพื่อสร้างวิสัยทัศน์ Physical AI ที่ยิ่งใหญ่เพียงหนึ่งเดียว จะเกิดอะไรขึ้นถ้าบริษัทเหล่านั้นอย่าง OpenAI ARM หรือแม้แต่ ABB มีเป้าหมายทางธุรกิจหรือทิศทางการพัฒนาที่เริ่มขัดแย้งกันเองในอนาคต สุดท้ายแล้ว ใครจะเป็นผู้กุมหางเสือที่แท้จริง เพื่อนำทางบริษัททั้งหมดไปสู่วิสัยทัศน์เดียวกันนั้น หรือวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่นี้อาจจะล่มสลายลง เพราะชิ้นส่วนแต่ละชิ้นไม่ยอมทำงานร่วมกัน นี่คือความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดของการเดิมพันครั้งนี้ครับ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ กดปุ่ม Thanks เพื่อสนับสนุนช่อง หรือคอมเมนต์พูดคุยไว้ได้เลยครับ การสนับสนุนของคุณมีความหมายกับช่องมากจริง ๆ รับรองได้ว่าทุกบาทที่คุณให้จะถูกนำไปพัฒนาคลิปและข้อมูลให้ดียิ่งขึ้นครับ